ชอบไปแล้วกล้อง close up มารู้เกาหัวโชว์ซะเลย อีหยังวะนี่ ก็ขอบคุณสปอนเหมือนเดิมนะครับ ก็นั่นแหละฮะฮงไคสตาร์เรล ใช่ไหมอ่านว่าฮงไคป่ะฮงไค เคลมครับ ขวาล่างของแผนที่ฮะ Blue Terran ครับส่วน ออนไซต์เกมมิ่งมารุครับ Red Terran ซ้ายบนของแผนที่ครับผม เนี่ยเพิ่งเพิ่งเล่น World Team League ชัวร์ คือ Battle Tag ยังเป็นชื่อทีมกันเต็มๆแบบนี้แต่เคมเคมเขาใช้ชื่อนี้มาอยู่แล้วนะแต่ปกติมารุเขาจะแบบมารุเฉยๆก็แสดงว่าไปแข่งในนามทีมมาฮะ เฮ้ยเคลมตัดผมว่ะ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตอน ESL ยังเป็นแบบอย่างเท่ <laughs> อย่างเซอร์อยู่ อ่ะเดี๋ยวมารอดูนะครับ ถูกคู่ เพราะว่าน่าจะเป็นสอง Terran ที่อันดับ สูงที่สุดตอนนี้ ใน อี พี ที อ่ะ ก็คือ ranking ของ Starcraft 2 ฮะ ไม่มีแล้วนะผมพยายามนึก เคียว เคียวน่าจะมีประมาณนี้แหละเออเคียวเคลม มารุ ที่แบบปกติจะเข้ารอบ top four อ่ะน่าจะมีประมาณนี้แหละ ต้องต้องถามบ้านเคลมกี่โมง เกาหลีน่าจะดึกกว่าปะผมว่า เออผมไม่มั่นใจเวลา เคลมน่าจะบ่ายๆป่ะครับ ใช่ไหม ผมพยายามเทียบกับเวลาบอลฝรั่งเศสบอลฝรั่งเศสเตะ เตะเขาน่าจะเตะเย็นๆหกโมงห้าโมงหกโมง แล้วเราจะได้ดูตีหนึ่งก็แสดงเวลาเขาน่าจะช้ากว่าเรา แต่เกาหลีอ่ะมีความรู้สึกว่ามันมันใกล้ญี่ปุ่นกันแล้วญี่ปุ่นเร็วกว่าเราผมเลยคิดว่า มารุน่าจะดึกแล้วแต่เคลมอ่ะน่าจะชิวๆ โอ้ยินดีต้อนรับ member ท่านใหม่นะครับคุณเชลลี่ เอฟ เอ็กซ์ นะครับผมก็ เรียนเชิญได้ที่ ดิสคอร์ด เลยนะฮะหาเพื่อนดูหาเพื่อนเล่น เกาะเบาะ ได้เต็มที่เลยแต่จังหวะนี้เคลมมาแล้ว ทักทายพี่ชายหน่อย อ่าครับ ดึงหน้าบ้านแล้วก็ Reaper เข้าหลังบ้านครับผม แล้ว Reaper ของมารูก็รีบมาไล่ฮะโอ้โหโดนระเบิดผลักออกไปด้วย อย่างเอา ห้า worker ไปแล้วนะ หกไปแล้ว แต่จ่ายหมดเลยปะ จ่ายหมดเลยอ่ะ นี่ไงสอง Reaper อ่าสาม Reaper สอง Hellion ครับ เท่ากับว่าถ้านับกันในส่วนของ resource อะใกล้เคียงกัน แต่ประเด็นคือมารุโดนในส่วนของ worker ไง ก็ทำให้ภาพรวม worker ตอนนี้มารุ worker ตามทางฝั่งเคลมอยู่ห้า supply ครับผม เอาละเกิดการตีกันเกิดขึ้น <laughs> เกาหลีบวกสองชั่วโมง เกาเร็วกว่าเราหนึ่งชั่วโมง โอเค งั้นเจอกันตรงกลางประมาณชั่วโมงครึ่งครับ <laughs> ได้เหรอวะ เราเป็นสายประนีประนอมด้วยไง อ่ะ มารู้มาสเกลหน่อยครับผม ก็เท่ากับว่าโดน โดน โดนไปถักถากก่อนแล้วนะ มีแผลแล้วฮะมารุ ก็คือ worker มันจะตามเคลมไปอย่างเงี้ย ในจังหวะการสร้าง worker อ่ะ Terran โกงมาแล้วว่ะ <laughs> คุณน้ำ คุณน้ำ คุณน้ำนี่ขาประจำ แก แกซับทวิต แกซับทวิต เฮ้ย เคลมไปต่อเลยเหรอ เอาว่ะ ตัดก่อนครับ drop turret แต่มารู้ดูเหมือนจะเยอะกว่ายังไง พังไปหนึ่ง พังไปหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็โฟกัสไปที่เรเวนแล้วเก็บหลบ damage มาครับ โอ้โห เอาเหมือนกันฮะ เคลม มารู้อ่ะเรื่องมาเป็นสองเรเวนนะครับ ทางฝั่งเคลมมาเรื่องมาเป็นหนึ่งเรเวนหนึ่ง Medivac แต่ Medivac กำลังจะตกรถเลยหรือเปล่า กด afterburn ด่วนๆ กด afterburn ด่วนๆ โอเค ต้องกด afterburn หลบออกมาก่อน แล้วก็มาว่ากันต่อหน้าบ้านตัวเอง แต่กำลังจะเสียไซโคนหนึ่งคันไป ก็เลยต้องเปิด lock on เอาตัวรอดออกมาก่อนครับ เอส ซี วี ซ่อมก่อนไหม แต่จังหวะนี้ยังไงบวกกันแล้ว แล้ว drop turret drop turret มาจ่ายเคลียร์เลเว่นต่างฝ่ายต่างเคลียร์เลเว่นไปก่อน แล้ววัด damage กันจังหวะนี้มารู้บอก ขอนะครับ น้องเกมนี้พี่ขอ เดี๋ยวดูว่าน้องจะให้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าแพ้ fight ไปแล้วครับเคลม แพ้ fight ไปแล้วเหลือแค่ Marine Cyclone คันใหม่ออกมาก็ไม่น่ารอด มารู้สแกน high ground แล้วก็ไล่ตบไซโคนไปเลยขอหนึ่งคลิกแล้วก็เรียบร้อย จี จี ครับ โหดูหน้าแบบ หน้ามันได้ว่ะ ได้ทุกมีมเลยตอนนี้มารู้ อ่ะเกมสองครับผม มารุแล้วก็เคลมนะโหแกตัดกล้องไวมากฟีด เคลมครับ Blue Terran ขวาบนของแผนที่แล้วก็มารุครับ Red Terran ซ้ายล่างของแผนที่ครับ วันนี้มารุใส่ accessory มาด้วยนะเรียกได้ว่ากอเอียะ ก็เรียกว่าบวกบวก stamina สอง เออ เขาเรียกว่าใส่เป็น bracer อันหนึ่งแล้วก็ใส่เป็นสร้อยคออันหนึ่ง มีมีเครื่องรางของขลัง เฮ้ย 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 เคลมแม่งเอาหนามย่องต้องใช้หนามบ่ง มารู้เวลาแพ้ชอบ proxy เคลมก็เลยจัดให้ <laughs> เอาอ่ะ เซตกับสแตทยังแข่งอยู่ไหมครับ มีหลงหลงเข้ามาเห็นอยู่นะฮะ ต้องรอดูพวก GSL อะครับ อาจจะเห็นโฉบๆอยู่ เซตอะไม่ค่อยเห็นแล้ว แต่สแตทอะผมยังเห็นอยู่ในปีที่ผ่านมานะ เซตอะสองปีที่แล้วเห็น ปีที่แล้วไม่เห็น มาแล้ว พี่มารู้แพ้แล้วชอบพ็อก เพราะฉะนั้นเกมนี้น้องเคมบอกขอบ้าง ขอลองบ้าง เผื่อมันจะดี โอ้ยวันนี้เรายังไม่ได้ดูเกมสามกันเลยฮะ จบ สองศูนย์ ทุกคู่เลยที่เราว่า เข็มกำลังมาครับ แต่เชียร์มารุครับผม จัดไป ฮัลโหล สวัสดีพี่ชาย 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 ฟรีแล้วเนี่ย ฟรีแล้วเนี่ย เรียบร้อย Reaper ฟรีต้นเกม อ้าวพี่ชายไม่สร้างเหรอ ไม่ไม่สร้างก็แย่แล้ว <laughs> โอ้อยู่ก็แย่ เอาไปไหนอะพี่ชาย พี่ชาย เอาละครับ มารู้บอกสัตว์ที่มันแผนกูชัดๆ เล่นบ่อยไงเราอะเออ รัด Reaper เนี่ย proxy รัด Reaper เนี่ย คือมันเป็นแผนที่ จะถือว่าดีก็ดีฮะ แต่มันสามารถพลาดแล้วก็กลับไปซ่อมได้ คนกันก็ต้องเน้นไซโคนครับ ต้องเน้นไซโคน ถ้าไซโคนพังก็เหนื่อยหน่อย นั่นไง พอพูดว่าไซโคนพังก็เหนื่อยหน่อย มันก็พังซะเลย เอาหิวหิวมารู้หิว ดูหน้ามารู้ คือรู้เลย อ้าวสัตว์เล่นกูแล้ว <laughs> หน้าแบบ <laughs> เด็กมันเอาอ่ะ เด็กมันเอา มาใหม่ครับ หลักๆก็นั่นแหละไซโคนไปก่อน อู้ยนี่ไง น่าจะกันได้แล้วป่ะ ต้องยก อ่า ยกกลับไปแล้วครับเคลม ไม่จบก็ได้ คือมันเป็น มันเป็นการ proxy ที่แบบ มันก็กลับมาเล่นเป็น normal game ได้อะ ต้นเกมก็ได้คอนเทนต์หน่อย แล้วก็สลับเทคมา เฮ้ย เอาคืน มารู้บอกเอาคืน ไอเด็กนี่มันร้าย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเดินลายเดียวกันอะ ไม่เจอปะไม่เจอมารู้หลบขวาไปครับ ถือว่าสวยลายบินสวยอยู่ หลบขวาขึ้นมาแล้ว มาแล้วน้องชาย พี่มาเอาคืนแล้วจ้า อ้าว แล้วไซโคนออกมาระเบิดไหมอุ้ย หลบ damage หลบ damage หลบ damage what โอ้ยเคลม เอาเกิน โอ้โห คุณเขาเล่นกับแอนิเมชัน missile เห็นว่า เอาเกิน แล้วมา ดูจะไมโครแบบ multitasking ได้ดีขนาดไหนครับ จังหวะนี้ อู้แต่ไอช็อตหลบหลบหลบเอ้า แต่อันนี้หน้าบ้านก็เสียสองไซโคนฟรีไปนะ แต่จังหวะกันเมื่อกี้คือแบบ ไซโคนของมารุยิง missile กำลังจะถึง ซึ่งแอนิเมชันมันก็เร็วนะ แต่เคลมไปเก็บขึ้นมาเร็วกว่า ได้สองสามรอบอะอารมณ์แบบถ้าเป็น Street Fighter ก็เรียกว่า perfect parry อะฮะ เอาว่ะ เดือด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 แต่เสียไปสองไซโคน supply ตามเลยครับ เคลม หลุดนะ หน้าบ้านผมว่าน่าจะหลุดไป มารุมาอีกแล้วครับ อู้นี่มันชุดจบเกมเกมแรกเลยนี่ว่ะ ชุดปิดเกมแรก เอาแล้ววะ สแกนเช็คของแล้ว ไม่มี siege tank อย่างนี้ เอาแล้วเสีย drop turret ไปแล้วด้วย มารุเล่นเล่นข้างนอกอู้แต่เรเว่นเขาเยอะกว่าครับ damage เลยเยอะกว่าครับ มารุต้องถอย เรียก drop turret มาได้สามนะ ส่วนเคมหลังจากกันได้ปุ๊บก็จับขึ้น Medivac ไปเลยครับ น่าจะไปลอง harass ดู เปิดสอง rack เพิ่ม ส่วนทางฝั่งเคมเริ่มจะไล่อัพ tech แล้วฮะ มารูขึ้น tech ปืนตีบวกหนึ่งครับ เคลมยังไม่ได้เปิด Engineering Bay เลย เพราะฉะนั้น tech น่าจะช้ากว่ามารูสักพักเลย แล้วจังหวะนี้ มา เก็บขึ้นไม่ทันแหมจะโชว์เมฟจะโชว์เมฟอ่ารอบนี้เลยเก็บก่อนได้ไปสี่ worker ครับแลกไปกับหนึ่ง Cyclone worker ของมารูก็รูดลงมาเหลือ สี่สิบเก้า supply ครับ ตามทางฝั่งเคลมฮะเคลมขึ้นไปถึง ห้าสิบหก supply แล้ว worker ไม่เล่น siege กันเลยนะ จุดสังเกตนะ เริ่มแล้วอ่าพอเริ่มเริ่มทัก siege tank เริ่มอยู่ใน production line ครับ เอาละหน้าบ้านอ่ะเสีย drop turret ไปสองครับผมอ๋อออกฮะ คือถ้า drop เราไม่ได้จ่าย damage ก็เหมือนเรเวนเสีย energy ฟรีไง แต่จังหวะนี้ทางฝั่งเคลม drop turret อัดรัวๆ อัดรัวๆ มาขอคืน มาขอคืน ยังไงต้อง all in ออก all in ออกเคลมลากออกมา ลากออกมาได้ไปสิบ worker ข้างหลังบ้านไม่มีอะไรกัน บ้านบนไม่มีอะไรกัน สุดท้ายต้องเอา worker เข้ามา เคลมเก็บขึ้น Medivac ครับ ได้ไปสิบสอง worker ตอนนี้และอัดกันต่อ อัดกันต่อจังหวะนี้ ถ้าดูจากตัวเลขอะเคมค่อนข้างกำไรนะ ขอแค่กลับมาให้ได้ไม่เสียหมดครับ เพราะว่า army มันสูสีกันแต่สิ่งที่มารู้เสียไปคือ worker ระดับ สิบสาม unit เลยทีเดียว ภาพรวมตอนนี้เลยถือว่า income ตามครับมารุ เด็กมันยังเอาอยู่ แล้วจะเป็นจังหวะบุกตอบโต้ขึ้นมาบ้างครับโอ้ spam army ขึ้นมานำเคลมด้วยนะ แต่อืม เห็น siege tank ฮะ น่าจะต้องย้ายหรือเปล่า เพราะเขารู้ตำแหน่งแล้วไง มาเปิดลึกหน่อย มาโดนก่อนแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาละครับ ก็วัดกัน จังหวะเกมบุกของมารูบ้าง เปิด siege mode มาจังหวะนี้อ้าวเรแว่นมา disable ได้หนึ่งคัน ทางฝั่งเคลมก็ disable คืนไปหนึ่งคันเหมือนกัน เรแว่นมาโยนแล้วจะโถม แล้วจะโถมมาจังหวะนี้ยังไงกด Stim Pack อัดสวนพร้อมกับ anti armor missile ครับ เข้าไม่ได้เหมือนกันครับมารุต้องเก็บขึ้น Medivac เลย แล้วกด afterburn ไปไหนดีไปไหนดี เออ มีบินหลบ fog ด้วยนะ พยายามเหมือนดึงโชกต่ำลงมานิดนึงนะพยายามจะขึ้นข้างบนแต่ตรงนี้มาเจอ supply ครับ เอา supply ฟรีไปก่อน อ้าวแต่เคลมก็ไปเหมือนกันเหรอ เฮ้ยต่างฝ่ายต่างไม่กันเหรออ๋อมีกันมีกัน โอ้โหแล้วเอาไวกิ้งมากันครับชิบหายเลยต้องกลับอย่างเดียวเลยครับมารุไม่ก็ต้อง drop หลบ กลายเป็นดุ้งกด afterburn หนีออกมาก่อนเลยนะ อู้แล้วซวยแล้ว ตรงนี้ยังไงเขาเปิด siege mode ได้ก่อนด้วยหรือเปล่าหรือเปล่าอัด siege tank หนึ่งคันผ่านสองคันผ่านเสีย siege tank ฟรีไปสองคันครับมารุซวยจัดจัดซวยจัดจัดแล้ว siege tank กลายเป็นว่าเหลือคันเดียวข้างล่างทางฝั่งเคมรีด damage รีด damage ไถแล้วก็จีครับผม มีเกมสามจนได้ฮะ ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้มารุก็จะเกาหัว มีมจะชัด ตีเสมอว่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเกมครับ อ่ะเกมที่สามจนได้ครับ ในที่สุดวันนี้ก็มีเกมสามครับ เคลมแล้วก็มารุฮะ เดี๋ยวผมดูแต้มแป๊บหนึ่ง ว่าเป็นแมตช์แรกของทั้งคู่เลยหรือเปล่าก็คือเปิดแมตช์แรก อ๋อใช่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  ตัดสินกันง่ายๆเลยครับ ถ้าชนะไปอยู่โซนบน ถ้าแพ้ไปอยู่โซนล่างก็คือผมจะเรียกโซนเขียวกับโซนแดงแต่นั่นแหละมันคือเกมแรกเองอะ ราวแรกมันมีตั้งห้าราว เป็น format การแข่งขันแบบ group stage นะครับผมเจอกันห้าแข่งกันห้าแมตช์ เออ อันนี้ก็จะเป็น รอบแรกเท่านั้นก็คือราวแรก พรุ่งนี้ก็ราวสองฮะ พรุ่งนี้กับมะรืนนี้ราวสองเขาแข่งกันวันละสี่คู่เท่านั้น โอ้แต่แต่ราวราวสาม ราวสามเขาเริ่มซอยแล้วว่ะ ราวสามเหลือแข่งวันละสองคู่ ผมเพิ่งกลับมาเล่น Starcraft ช่วงขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากๆเลย ที่ยังคิดถึงกันคิดถึงเกมนี้ดีใจ เกมตายไม่ตายไม่ได้อยู่ที่ Developer ครับโดยเฉพาะเกมของค่ายนี้อยู่ที่คอมมู ภาคแรกยังมีแข่งมีคนเล่น มันก็ไปเรื่อยๆของมันอย่างนั้นนะฮะ แต่จังหวะนี้ Reaper ซัดกันอีกแล้ว โอ้ นี่คือความเก๋าของ คนที่เล่นระเบิด Reaper เป็น Reaper อ่ะมันกระแทกจริงครับ แต่จังหวะลงมันจะติดแอนิเมชันเหมือนแบบนิดนึงเห็นป่ะ ลงแล้วมันจะไม่ได้บินต่อเลยอ่ะ เออ มันจะไม่เหมือน ซี เอส ภาคแรกๆอ่ะ มันจะเหมือน ซี เอส จี โอ ที่กระโดดแล้วมันจะแบบชะงักนิดนึงตอนจังหวะลงอ่ะ ตอนโดนระเบิดกระแทก ก็เลยปิด damage ไปได้ครับ ถ้าแบบว่าเคมเสีย Reaper ต้นเกมไป Swiss Pairing ชนะสาม สามซีรีส์ใช่ไหม ชนะสามซีรีส์เข้ารอบ ก็คือชนะสามรอบ เข้ารอบ ถ้าแพ้สามก็ตกรอบเลย เพราะฉะนั้นราวท้ายๆมันจะเดือดมาก คือเก็บ win ไว้ก่อนดีกว่าครับ เก็บ win เกมแรกก็คือจั่วหัวไปเลย ซึ่งเต็งๆก็ได้หมดนะ เท่าที่ผมเห็นสองคู่มาทั้งแม็กแพดทั้งฮีโร่ใช่ไหม เออมีแต่เบอร์ใหญ่ว่ะ เมื่อวานก็เซอร์ราว แล้วเป็นทัวร์ออนไลน์ด้วยฮะ ทุกคนก็จะรอคาโตไว้กับริยาดกันตอนนี้ เอ้า มารู้ <laughs> โอ้ย อันนี้เขาเรียกว่าเจอเด็กดักตบ ขึ้นมาไม่ทันเห็นอะไรเลยครับเมื่อกี้ โดนสอยร่วงไปเลย จังหวะนี้เทคที่น่าสนใจคือเคลมครับ ชอบเล่นเหลือเกินนะ Banshee Cloaking ซึ่งจังหวะที่เขาชอบเล่นคือเขาจะ สร้างสถานการณ์ขึ้นมาดึงความสนใจแล้วก็เอา Banshee เข้าไปล้วง Mineral Line ดูการไมโคร เราต้องเก็บ Afterburn ไว้หนีไวกิ้งครับ ย้ายมาลงใน YouTube ไม่ครับ เฉพาะทัวร์นี้แล้วกัน ถ้าเป็นทัวร์เกาะเบาะที่แบบเป็นเขาเรียกว่า restream ช่อง caster นอกอ่ะ ก็ยังคงเป็น Twitch เหมือนเดิมนะ แต่แต่หลังๆผมก็รู้สึกว่าไม่ได้พาก Twitch นาน แล้ว อาจจะมีคาโตไว้ก็ต้องดูตามเวลาครับ เออคาโตไว้อาจจะมาได้ นี่แปะบังเกอร์ คลาสสิกสุดๆ สองบังเกอร์ด้วย เฮ้ย อะไรทำให้ Maru ต้องเปิดถึงสองบังเกอร์ เขาไปเห็นอะไรมา สองบังเกอร์เลยครับ เปิดคู่กันด้วย เนี่ย ดูดิ ไม่เคยพบเคยเห็น เออ จะเจอฮีโร่ก็แค่แปะหนึ่งบังเกอร์ หนึ่งบังเกอร์หนึ่ง siege อันนี้สองบังเกอร์หนึ่ง siege โอ้โห แล้ว อ้าว กด afterburn หนีทันทีครับ โอเค ถือว่าดักได้สวย แล้วตรงนี้ Hellion มาฟรี เอส ซี วี ไป หน้าบ้านเข้าไม่ได้ แต่ก็ได้เปิด base สามแล้วฮะ เคลม มารูก็ทราบแล้วว่าเคลมเปิด base สาม แล้วตรงนี้ Banshee โอ้โห อุตส่าห์สร้างบังเกอร์ให้ตายเหอะ วัยรุ่นเกาหลีไม่ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> กูอุตส่าห์สร้างบังเกอร์แปะ siege tank มึงเอา Banshee cloaking มายิงหก worker ไม่ให้เกียรติบังเกอร์นี่ฮะระเบิดทิ้งไปหนึ่งเลยโมโห เด็กมันร้าย แกหาเหลี่ยมเข้าจนได้เห็นไหมเคลม แกจะต้องสร้างสถานการณ์อะไรก่อน เมื่อกี้ก็เกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดที่ไวกิ้งอยู่ซ้าย อ่า เคลมได้ข้อมูลว่าไวกิ้งอ่ะอยู่ซ้ายบน เขาเลยเอา Banshee มาขวาล่าง เนี่ยเห็นไหม เพราะว่าไวกิ้งอ่ะมันเพิ่งไปยิง Medivac ของเคลมมาเมื่อกี้ที่จะไป drop Cyclone ซึ่งจริงๆเขาจะเล่น combo กันโดยการ drop Cyclone แล้วก็ Banshee อันนี้ก็ยิงฟรีไปก่อน ชิปหายแล้วเจอไวกิ้งกับทางฝั่ง Raven จีเข้าใส่ครับผม ก็ต้องหนีมาก่อนแล้วไซโคนมาแล้ว ต้องไมโครดีๆฮะ เก็บ Medivac มาข้างหลังนิดนึง Medivac อย่าล้ำหน้าครับ Medivac อย่าล้ำหน้า แล้วมาอีกแล้ว โอ้โห ใช้คุ้มจัด แต่รอบนี้มี missile turret ครับ ต้องหาเหลี่ยมเข้าดีๆ ซึ่ง โอ้โห วาง missile สวยมากอะ เข้ายาก เข้ายากเลย แล้วตรงนี้เจอ Marine Stimpack อัดครับ Stimpack อัดต้องหนีอย่างเดียว เฮ้ย เหมือนจะหันไปสู้ด้วย อยู่ดีก็ <laughs> อยู่ดีก็จะเอาซะอย่างนั้น หนีอย่างเดียวเลยครับไซโคน พอมารู spam Marine แบบเดือดๆเลย สแปมกะว่ามาเจอกับไซโคนเลยหรือเปล่า แต่ทางฝั่งนี้มาเยอะเหมือนกันนะ แล้วเปิด siege แล้ว เอาแหละ ถ้าเปิด siege วัด Raven ครับ วัดจังหวะเปิดของ Raven นะ แล้ว anti-armor missile ไปเต็มข้อเลย แล้วโถมใส่ โถมใส่มาจังหวะนี้เจอ disable สาม siege tank ไปแล้วมารู้จะโถมจบ ทางฝั่งเคมก็ดูเหมือนยังไงแต่ damage ไม่พอ damage ดูเหมือนไม่พอข้างหลังมาช้าเกินไปครับ โอ้โหยังไงจะเปิด siege mode ได้ เปิด siege mode ได้อยู่ แต่สุดท้ายต้องแก้ไขสถานการณ์ Banshee ต้องเข้ามาช่วย Banshee ต้องเข้ามาช่วยเคลียร์ siege tank ข้างหลัง เคลียร์ siege tank ข้างหลังก่อน ยังไงสี่ Orbital Command กับ สิบแปด Worker ตรงนี้ไปครับเคลมแผลใหญ่เลย และตามต่อครับขึ้นมาเล่นข้างบน drop ขึ้นมาเล่นข้างบน เปิด siege line ต่อมาตรงนี้ยังไงเอ่ย โดนกดดันอย่างหนักครับ สิบแปด Worker ผ่าน เสียไปหนึ่ง base ครับ เนี่ยเปิด base สามไวไปนิดหนึ่ง คือ Maru อ่ะเพิ่ง expand base สามเองนะ เปิดมาแล้วดูแลไม่ทันนะ ดูแลมันไม่ได้ อ่ะส่วนเคลมน่าจะขออีกสักเครื่องนึงครับ เอาละฮะ แล้วไม่มี Raven เลยด้วยครับ อันนี้คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะ Maru อะ Raven Energy พร้อมที่จะเข้าไป disable แล้วถมใส่ โอ้ย แล้วซีกมันมันยิงขึ้นมาถึงด้านบนตรงนี้ครับ reactor โอ้แล้วกดดันใส่อย่างหนัก กดดันใส่อย่างหนัก เคลมตัดสินใจยังไง เคลมตัดสินใจไม่กันครับ ไม่กันนะ คือกันแค่บางๆ โอ้ย barrack กำลังจะระเบิด เอ๊มารู้ก็แบบทำไมเขาไม่กันนะ แล้วโดนขยับเข้าใส่ โดนขยับเข้าใส่ครับ เคลมเก็บขึ้น Medivac มาแล้วนี้ drop drop ยัด drop ยัดมาจังหวะนี้ worker all in กันมา โถมใส่สุดกัน เอ้าวัด วัดกัน Maru ก็เอาเอาโชคเข้ามาหนีไปก่อนแล้วรี Stimpak แต่ Siege Tank อยู่ข้างหลังครับ โอ้ มอบแล้วครับเคลม จี จี ก็เป็น Maru ครับชนะไปสองต่อหนึ่งเกมครับ ซีรีส์แบบ Best of Three เนี่ยเขาน่าจะมีขึ้น อ่า สรุปรวมของวันนี้นะครับ สองศูนย์ หมดเลยยกเว้นคู่สุดท้ายฮะ สองหนึ่ง ครับ Maru ว่าแก้มือได้ในที่สุด